ไป
รถติดค่ะ ไปไม่ได้นะคะ อ้าว เจ้าก็มาบังข่อยอีกเนาะ โอ้ย เปิดไฟผ่าหมากเปล่า ทำไมไม่เปิดอะอีพ่อ
ใส่ไฟผ่าหมากเปิด
เดี๋ยวนะ ต้องเปิดทางไหนอะ ต้องเปิดทางนู้นละ
คนท้ายเข้านี่ไม่ได้เหรอ
จากแล้วน่าจะได้อยู่นะ ถ้าไม่มีรถอะ เอาเบาๆหน่อย เปิดไฟ
เขาเอามา
ไป โอ้ มันไปได้แล้วไม่ใช่เหรอพ่อ
ไป
ไป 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 ถอย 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 ไปเลย เราตรงไปนู่นเลย มันไปบ่ได้ ไป ไปไม่ได้แล้วก็ไปทางนี้ โอ้ย เขาแห่
เขาแห่
เขาแห่ขบวนแห่
มันไม่ได้จบง่ายด้วยนะ เราออกจากโรงเรียนแล้วไปตรงนั้นเลย แทนที่จะมี รปภ. หรือใครสักคนหนึ่งมาโบกรถว่าติดเด้อ ไปทางนี้ทางนี้ ใช้ทางเลี่ยง จะได้ไม่มีคนหลวมเข้าไป ปล่อยกันไปเลย ไปติดกันอยู่